อ่าผมนะครับผมชัยชาวประเสริฐครับ เอ่อรู้จักกาแฟของทางบริษัทเนี่ยจากร้านเสริมสวยอะไรคุณหน่อยบิวตี้เนี่ย ก็ได้ทดลองเพราะว่าเขาบอกว่าคนป่วยทานแล้วดีผมก็ได้เอาไปทดลองได้ ประมาณ สองกล่องกล่องสองกล่องนะครับ รู้สึกดีขึ้นกว่าเก่าเยอะครับ
เฮียเป็นอะไรคะ
ครับ ผมเป็นมะเร็งไทรอยด์ครับแล้วก็ลามเข้าต่อมน้ำเหลือง
อืม
ผ่าออกแล้วเสียงเสริงหายหมดครับแต่ตอนนี้ก็หลังจากผ่าประมาณ หลายเดือนแล้วครับก็ดูสุขภาพผมครับหน้าตาออกกำลังทุกวันครับ
ค่ะ
แข็งแรงดีครับ
แล้วแล้วหลังดื่มกาแฟแล้วรู้สึกดียังไงคะ
ก็รู้สึกว่าไออาการที่เราตื่นนอนอะไรปกติเอ่อมันดีขึ้นทุกอย่างครับ
อืมมันสดชื่นกว่าเดิม
ครับร่างกายสดชื่นไม่อ่อนเพลียไม่ เวียนหน้าอะไรเงี้ยครับอาการพวกนี้ดีหมด
อ๋อค่ะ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 
ครับผม
ค่ะ